อ้วนผอมโอเคป่ะ
ดำ
เดี๋ยวต้องอ้วนผอมนะโอเคป่ะ โอเค
คุยอะไรมึงอ่ะ
ข้าวต้มอ้วนผอม เนี่ยตรงไปตรงที่เขาวางระเบิดใช่ไหมเลี้ยวขวา
ไม่ดูดีเชียว
ยังไม่ต้องถ่ายกูนะกูอ่านเอง
ใครเปล่า
ไม่มีของใคร
ไอ้เหี้ย ไอ้แจ็คไอ้เหี้ยไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
พี่ทำอะไรกันเนียนนะ
โคตรเนียนเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์พรุ่งนี้ออกก็10นี่กูซวยแล้วเหี้ย
เฮ้ยไม่จริงใจเลย
ชิบหายแล้วกู
จริงใจเลย
นิกชาแนลเป็นบาร์เกย์เหรอ
ออกก็
เฮ้ยพี่ใหม่ดู
เฮ้ยน้องเองเหรอ
เก็บเร็วจับภาพเร็วเก็บเร็วจับภาพดิ
ไอ้แจ็คออกก็ คือว่าผัวเมียเก่าเขาหยอกล้อกันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่เมียใหม่ก็ยืนหึงไม่สิ
กูอ่ะไม่ได้เมียใหม่กูอ่ะเป็นแบบ เมียเขาหมดแหละ
เสื้อมา ไปไหมคนละข้าง
เร็วเร็ว
แกไม่